ส่วนอันนี้เป็นสินค้าชิ้นที่สองครับ ที่เราสั่งมาตอนแรกนึกว่ามันใหญ่เว้ย <laughs> เท่านี้จ้ะ นี่ปั๊มขนาดเล็กราคา เจ็ดสิบ บาทนะครับ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะ ก็เป็นปั๊มแบบแช่นะครับ ขนาดเล็กมากๆนะครับ สเปคมันบอกว่า สิบสอง วัตต์ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ power สิบสอง วัตต์นะครับ max ที่ สอง เมตร โอ้เขาบอก flow max นี่ สองพัน ลิตร per hour เลยนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันได้ขนาดนั้นหรือเปล่า แต่นี่ของที่เขาให้มานี่มีสายยาง แล้วก็หัวต่อ นี่ครับ หัวต่อก็จะประมาณนี้ นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวให้ดู นี่ หัวต่อมีสองขนาดนะครับ นี่ ขนาดใหญ่กับขนาดเล็กเห็นเปล่า ไม่เหมือนกัน แต่ว่าที่มันได้เหมือนกันก็คือมันจะเสียบเข้าตรงนี้ได้ นี่ ตรงนี้ ได้เหมือนกัน ตรงนี้ก็ได้นะ นี่ ได้เหมือนกัน แล้วก็เอาสายยางมาเสียบ อันนี้มันสำหรับสายยางอันใหญ่อะนะ นี่สำหรับสายยางอันนี้คือตรงนี้ นี่ ชเวส ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะไปต่อกับระบบน้ำ ระบบน้ำมันอื่นนะครับ ระบบน้ำอื่น เดี๋ยวผมเอาระบบน้ำให้ดู ได้มาแล้วระบบน้ำนี่ครับ ระบบน้ำนี่คือสายยางสายแบบที่เขาใช้ทำกับไอ้เครื่องกรองน้ำอ่ะ พอดีเราซื้อมาเหลือๆ แล้วก็ก็เลยกะว่าจะมาใช้กับอันนี้ ซึ่งพอดีเลย มันใช้ได้เว้ย วิธีการใช้ของมันก็คือแบบนี้เว้ย นี่ อันนี้ซื้อมารู้สึกจะตัวละสี่บาทมั้ง เนี่ย เนี่ย อันเนี้ย ตัวละสี่บาทซื้อมาสิบตัวนะครับ วิธีการก็เราก็ลนไฟตรงเนี้ย ตรงข้อมันนี้นิดนึง แล้วก็เสียบเข้าไปเลย ติดแน่นมากเนี่ยเอาไม่ออกเลยเนี่ย ไม่รู้จะทำไงเนี่ย เอาออก <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวต้องหาอะไรกรีดแล้วมั้งเนี่ย นะครับ ก็วิธีการใช้งานของมันก็คือก็นี่เลยครับ นี่ไปได้ใช่ป่ะ แล้วเราก็เอาสายเนี้ยเสียบไว้ เสร็จแล้วเราก็เอามาเชื่อมกันแบบนี้อีกทีหนึ่ง นี่ ซึ่งแน่นอนล่ะ ตรงเนี้ยมันยังไม่ได้ เดี๋ยวเราจะเอาไอ้เนี่ยไอ้สายมัดเนี่ยมามัดอีกทีหนึ่ง ซึ่งมันก็ยังเหลือพื้นที่อยู่นะ ก็คงอาจจะเอาปืนกาวยิงนะครับ ปืนกาวยิงเข้าไปในนี้ แล้วเอานี้เสียบชั่ว แล้วก็เอาสาย cable tie รัดไว้สักสามเส้นนะครับ ก็ได้ละ นี่ เริ่มต้นจุดเริ่มต้นของระบบให้น้ำ แล้วเราก็จะต่อแบบข้อแบบเนี้ย ต่อไปเรื่อยๆ ตามจุดที่เราอยากได้ แล้วเราก็ปล่อยน้ำ ปรับตรงนี้ ตรงนี้ใช้ปรับน้ำนะครับ ใช้ปรับน้ำได้ว่าน้ำเนี่ยมันจะออกมากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวไว้ถึงตอนที่ทำเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ดี ให้ดูอีกทีถึงว่า ไอ้ ไอ้ตอนที่ทำเนี่ย มันจะต้องทำยังไงนะ แล้วมันก็จะออกหน้าตามออกมาเป็นยังไง แต่คิดว่าน่าจะ work อยู่นะ เพราะเท่าที่ดูแล้วทุกอย่างมันก็ค่อนข้างฟิตกันได้อย่างดี นะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยของเรายังไม่มาเดี๋ยวของเรามาครบก่อนแล้วเราค่อยทำกัน นะโอเคครับเท่านี้ก่อนครับ บ๊ายบายครับ